เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับครับสวัสดีไปยังแฟนเพจ บ่าวรถไถกันล้านครับผม เอาคลิปนี้ พาชมมุมมองทั้งรถไถให้หน้าจักบาท อันนี้ไถจากข้างในออกข้างนอก เอาจับใส่กลาง เดี๋ยวสิอธิบายคร่าวๆผู้ใดอยากเบิ่งคักๆก็ไปเบิ่งคลิปคลิปเหียงนะครับเดี๋ยวลงไว้ให้ ใส่กลางนี่ผมไถฟ้องแรกผมสิสาดไปแบบบัก ย่างหม่ำเด้ บาดไถลบมากอะเอาเหยียบหิมหิมอองมันนะ บ่ต้องเอาลงในร่อง บานมันก็สิมีอองให้เฮาไถกลับไปอีกรอบหนึ่งสำหรับใส่กลาง จับโหลดตัว โอ้ยเลี้ยวว่าท่าน ขา ข้าแต่ผ่าอยู่ไหน ไถตั้งบ้องครับ ยัดนักยัดเต็มไปเลยมาดิ กดหัวอย่าไว้ขึ้นมาเลย คักมันยังแหละ เอามันปานนี่แหละมันยังคัก รอบก็ใส่รอบประมาณสองพันครับ ไปเชิบเชิบเรื่อยๆมันยังเศร้าอยู่นะเครื่องบอนปิดมันใด เอออย่าสู่เลี้ยว นี่แหละขั้นท้ายคลิปแล้วก็เป็นอย่างนี้ ตาเขาเบิ่งท่า อันนี้ก็มั่งอันนั้นกกเสียวหน่อยออก มันหวย หน่อยใหญ่มากก็มางำหน้า เฮ้ยมันก็นวลตาดีมาโทษเลยเว้ย มัมดีอยู่ไปเรื่อยๆ เอาซ้ำสองพันรอบนี่ละ ประหยัด ถ้าถ่ายคลิปเดียวหัวงานบ่ทันจักเทื่อ ทั้งสียกหางทั้งสี เลี้ยว หญ้าหวาย หลายคัก เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ จัดแบบสิ่งสแน็คแจ็ค ให้หน้ากับแปดสิบแปดเหลี่ยมพอดีเจ็ด อ้าวพื้นขึ้นไปรถ ขึ้นไปรถ จะแม่มึงบ่จักควมรถ เดี๋ยวสิซอยออกถ่ายคลิปแล้วกัน มันอยากแหลมลำลำลำมาหลายล่ะ วู้ จะไปมันนวลตาดีครับเว้ย มันไถไปรอบแรกแล้วนี่ครับดิ เพราะว่ามันสิงามอะนะ บ่เป็นหยังได้เย็น จัด ก้อนกี่ไถโป่งดงๆเลย ให้ว่าคอนโทรลอยู่ลงจำเลยเนี่ย มันตั้งบ้องมันนะ บ่ได้เลี่ยงได้เรื่องเลยปล่อยไปเลย เอาแต่มันสิเป็นไป โอ้ เอาบืนเป็นบืน บืนไปรถ บ่ใหญ่บ่ยก หมุนลงไป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ